สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านทุกซุ้มทุกค่าย ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ เช้ามื้อนี้ก็ออกหมายครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เลย หมายเมื่อนี้ก็จะเป็นหมายเขตอำเภอวังยางนะครับเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศครับ ตะเงียนก็ขึ้นสูงแล้วครับ นกก็ห่าวขนาดครับ หลังจาก ต่อได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้บักมิดเท มานกดินครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศบ้านผมฝนตกยังบ่มีน้ำครับ มีนกป่าขันด้วยนะพี่ครับ คู่กันอยู่สองตัว เสียงน้อยครับเสียงกลางพานไปใหญ่ครับนี่พี่ นี่เรียกอยู่นะครับ คู่ คู่อยู่นะครับเจ บักมิเทก็ทำการลงดินไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหามงลบมงหลีกันเลยครับผมบัดนี้ หอมสิมาอยู่บ่ โอเคครับ ผมก็จะไปลี้อยู่แถวๆนี้นะครับโบไก่เลยครับเด้อ ลี้อยู่ในคันสาเนี่ยนะครับ ครับไปลี้กันเลยครับผมบัดนี้ โอ้ยนกกำลังสิเข้ามาจ่าให้นกกระปูดมาบัดนี้ได้ไล่นกกระปูดออกก่อนเนาะ บ่เป็นแล้วจ่านี่ป้าเตกแล้วนกกระปูดเข้าครับ นกกระปูดย่างเข้ามาจนฮอตไปครับพี่ มาหานกมาเฝ้านกกำลังสิเข้าตีนกผมลุกไล่โอ้ยเสียดายครับเมื่อกี้ นกป่าลงมาหาเลยครับสี่ตัวครับ ลงมาฮอดพีได้ครับนกป่านะครับ ย่างเลาะอยู่แถวนี้ครับ ขึ้นกำลังจะขึ้นมา นกกระปูดผมมายืนอยู่ในนี้บ่านี้โอ้ยผมโดด กันที่ปล่อยยำตีนกเอาเอานกไว้ก่อนครับดีกว่าไปเอานกป่า นกป่าโตยำใดก็ได้ครับตัวหนึ่งมาอยู่นี่ครับเข้ามาอยู่นี่ตีตะไลมาตะปุ๊บ ตีตะไลมาทางกกหลอนนะ ตีข้ามนึกว่ามันที่ลง ตีเข้ามามาจับอยู่นี่โดด โบเถียงครับ ส่วนโบเสียงน้อยสองกุกนั่นก็มากับมาลงในผากนะครับคณานะ นกผมขันเอาคู่เอาก็พากันย่างมาหัวเพียกำลังจะขึ้นมา นกกระปูดก็มาพอดี ตัดสินใจไล่หนีเลยครับเดี๋ยวย้ายหมายครับป่าเตกแล้วหมายเดี๋ยวบุปิดแล้ว เดี๋ยวไปรีดหมายใหม่ก่อนครับผม หมายนี่ชื่อโบผ่านแล้วเก็บนกก่อนครับ เข้ามาฮอดหมายสองอาจารย์เอ้ย หมายความคักครับ มิดกิมซิมบ่มีเอานกป่าขันเลยครับ นั่งอยู่นี่เป็นซาวนาทีผมนั่งฟัง มีแต่เสียงเหลวครับนกไอ้ ข้าวเจ้าครับขันโหงอยู่แถวนี้ ส่วนนกเขานี่บ่ได้ยินเสียงขันเลยจ้าไปทางใดเมดครับ เงียบกิ๊บเลยครับ โบหมานครับนี่โตนกก็ได้โอ้ย ลงลักเล็กอะความคือนกป่าก็ลงมาแล้ว ทั้งสามสี่ตัวตัวหนึ่งก็มาเข้ากกเทียมแต่อีตะไลเข้ามาค่ะ มีอุปสรรคครับนกกระปูดเข่าครับ มางอยเฝ้านกผมก็บกล้าเสี่ยงอย่ามันไล่ซับนกผมครับยุบนก ตัดสินใจไล่ออกเสานี่โอ้ หมู่มานครับมื้อนี้ เกือบสิมานครับบุมานเหลือน้อยเดียวย้ายหมายมากกับไก่กันเติบเลยครับขี่รถมานี่กับประมาณ ว่า สี่ห้าโลพนมาผมขี่มา เพราะว่าแถวทางนั้นผัดมีแต่มองเขาเฮ็ดให้เฮ็ดนาครับ ก็เลยขี่เลาะมาเรื่อยๆเขาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนมองนี่รถแวะลงมาเบิ่งครับมอง ลงมาก็เงียบกิ๊บบ่มีนก โอเคครับมื้อนี้ก็สิได้ซ้ำนี้แหล้วครับพอแต่ได้นกพานกขี่รถเลาะนี่แหละ บ่หมานครับผู้ใดออกต้อนกต้อหนูขอให้สู้ให้หมานนะครับเด้ออาจารย์เด้อ ผมมีตากระต้อนกเขาใหญ่มื้อนี้จะบ่หมานครับ เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวมื้อหน้าไปแก้มือใหม่ครับตัวนั่นนะครับ วันนี้ผมพิตากระโตก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้แห้วอีกแล้วครับ นกก็ยังบุกคึกปะได้ครับนกป่าอาจารย์เด้อ